ยกที่สาม Samart ยังคงใช้ความหนุ่มแน่นเป็นประโยชน์ต่อไป พินเตอร์นะหมายท่าทางนะหมายกะน็อก Samart ให้ได้เลย Samart ยับไปอีก ยับแล้วฉากออกไป Samart ยับไปทียับขวาไปสองหมัดซ้อนแล้ว พินเตอร์ไล่ไปยับขวาไว้ Samart ยับขวาไว้ พินเตอร์ไล่เข้าไปไม่จะถูกยับขวาของ Samart กวนอยู่เรื่อย Samart ยับขวาไปทีนึง ยับแต่ละครั้งก็ถูกใบหน้าของพินเตอร์จังๆทั้งนั้น พินเตอร์วิ่งจะเข้ามาชกชกไม่ถนัด พินเตอร์บุกเข้าไปเสยประคัดซ้ายเลยแต่ไม่ถึง Samart ยับไปอีกถูกใบหน้าพินเตอร์สั่นไปเลยหมัดยับขวา Samart ยับขวาเต็มเหนียวแต่ก็ถูกพินเตอร์ตอบโต้ด้วยหมัดซ้ายเหมือนกันโดนไปคนละที Samart ต่อยซ้ายเต็มเหนียวไปคล่อมคอของพินเตอร์เข้า Samart ต่อยซ้ายไปบ้าง ยับขวามานานแล้วนะนะก็ปล่อยซ้ายสักทีหนึ่ง Samart ยับขวายับขวาสองหมัดซ้อนพินเตอร์ไล่ไปเสยประคัดซ้ายแต่ไม่โดน Samart พินเตอร์ต่อยขวาหมายที่ท้องแต่ไม่ถึงเหมือนกัน Samart ถอยออกไปก่อน Samart ยับขวาถูกปลายคางพินเตอร์อีก Samart ยับขวายับขวาสามหมัดซ้อนเลยถูกหน้าพินเตอร์ พินเตอร์หลบไม่ทัน พินเตอร์ต่อยฮุกซ้ายในหมัดนั้นถูกลำตัว Samart Samart ถอยออกไป มาจังหวะ Samart ก็แลกเหมือนกัน Samart ยับแล้วถอยไปอีกพินเตอร์ไล่ชกลำตัวไว้เดี๋ยวหมัดฮุกซ้าย ยกสามนี่พินเตอร์ยังบุกอยู่ พินเตอร์ต่อยเอาประคัดซ้ายเสยกะหมายปลายทาง Samart แต่ว่าออกหมัดช้ามาก Samart หลบฉากมาได้ก่อน โดนหมัดซ้ายของ Samart ที่ปลายคางทีละพินเตอร์หน้าสั่นไปนิดนึง Samart ถูกหมัดพินเตอร์เขาบ้างดูหมัดซ้ายพินเตอร์ต่อยขวา Samart ต่อยท้องไว้แย็บขวาทีถูกหน้าของพินเตอร์อย่างจัง